ยังไม่หมดวันนะคะ ยังมีรูปคนสวยขาค่ะ ลงเรื่อยๆเลยนะคะ ตามภาษาเซเลบอะเนาะเป็นวิถีของเซเลบริตี้นะคะ ก็สำหรับการมา Paris Fashion Week ครั้งนี้นะ ก็ฮือฮามากๆเลยค่ะ ล่าสุดนะ นอกจากไประเบิดวงการกีฬาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอ้โห ปังมากๆ ทั้งเทนนิส ทั้งฟุตบอลอะไรต่างๆ นานานะคะ หวนกลับมาวงการแสดงเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าหนูลิสนะคะได้ไปถ่ายภาพกับอีกหนึ่งนักแสดงคนดังที่อยู่ในแวดวงฮอลลีวูดนี่แหละนะคะ ก็เป็นนักแสดงสาวคนดังชาวอเมริกันนะคะแอชลีย์พาร์คนั่นเองนะคะ ใครที่ดู Emily in Paris นั่นเองค่ะแหมแอดก็ลืมชื่อไปละแต่จริงๆได้ดูด้วยนะเออสนุกนะคะ เธอก็รับบทเด่นเลยค่ะ เป็นมินดี้เฉินนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนของตัวเอกเลยนะ แล้วก็มีความแบบว่าแต่งตัวแซ่บๆเลิศๆนะ ล่าสุดนะคะก็นักแสดงสาวคนดังก็ลงภาพคู่กับน้องลิซ่าค่ะ ใน ไอ จี ของเธอเลยนะคะ แฟนๆแบบว่าทั้งแฟนๆและเพื่อนๆก็มาอู้อ้าวอู้อ้าวกันใหญ่นะคะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าแหมน้องลิสของเราเนี่ยช่างหวานซะเหลือเกินนะคะ ก็คงจะไปหวานน่ารักมุ้งมิ้งกับเขานะคะ เลยทำให้นักแสดงสาวนี่ติดอกติดใจนะแหมมาติดใจสาวน้อยของเราซะแบบนี้เลย ไม่รู้จะชักชวนกันไปแสดงซีรีส์ด้วยหรือเปล่านะคะ บอกได้เลยว่ารับน้องไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเรตติ้งทะลุแน่นอน เพราะว่าน้องลิสของเรานี่คือเอกการแสดงแล้วนะคะ ดูได้จากทั้ง เอ็ม วี เดินแบบนะ หรือว่าเป็นการถ่าย ad ต่างๆ นี่คือผู้กำกับเอาไปนี่ยังไงก็สบายใจอย่างแน่นอนนะคะ แอดเชื่อว่ารูปคู่กับคนดังยังมีไม่หมดอย่างแน่นอนนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะปล่อยภาพออกมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรารอตามข่าวเนาะ เดี๋ยว Apinews มารายงานเหมือนเดิมนะคะอ่าตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ว่าเดี๋ยวสาวๆ Blackpink จะไปทัวร์ที่ไหนต่อนะคะ แอดขอแวะอัปเดตแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับสิ้นเดือนค่ะ ยี่สิบแปด มกราคมไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ รวยๆแบบนี้เตรียมโปรยเงิน money อีกอย่างแน่นอนค่ะ สี่ มีนาคมไปมาเลเซียนะคะ มาเลมาเล แล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคมอยู่อินโดนีเซียจาการ์ตาค่ะ แล้วก็มีใครตามไปไต้หวันบ้างที่เกาสงนะคะ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมค่ะ แล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ มานิลา โอ้โห อันนี้เป็นแบบสุดยอดแห่งการรอคอยนะคะ เขาเล่น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มีนาคมก็จริง แต่น้องเรา ศูนย์สามสองเจ็ด ไง น้องลิสเกิด ยี่สิบเจ็ด มีนานะคะ เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดกันใช่ไหม แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่จะมีดราม่าเรื่องคงเรื่องเค้กอะไรนะ สรุปยังไงเป็นเค้กวง เค้กบ้าน เค้กน้องลิสนะคะอ่าเดี๋ยวแอดมาขยายความอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็สิงคโปร์ค่ะ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ แล้วก็มาเก๊าค่ะ มาเก๊านะคะเผื่อใครอยากจะไปเสี่ยงดวงก็ตามไปเชียร์น้องได้ค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ นี่ถ้าแอดถูกรางวัลที่หนึ่งนะ งวดล่าสุดนี้เดี๋ยวแอดจะแจกตั๋วเครื่องบินพร้อมตั๋วคอน <laughs> ความเป็นไปได้อยู่ตรงไหน แอดตื่นนะ อย่างนี้เลยนะคะ เอาพูดจริง ถูกนะ ถูกหนักๆเลยนะ เออ อย่างแรกต้องไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน ถูกหนักๆปุ๊บ เดี๋ยวมาแจกตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ตั๋วคอนเสิร์ต เอาที่นั่งแบบ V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  วี ไอ พี ไปเลยนะคะทุกคน เรียกว่า อ่ะ ให้ดินเนอร์กับสาวๆแบ็คพิงค์ต่อด้วย เออ คงจะมีเงินจ้างเหรอเนาะ เออ คงจะมีเงินจ้างสาวๆหรอกนะคะ อ่ะ ก็ขอแค่ได้คิดก็มีความสุขแล้วนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวยังไงมีอะไรมาอัปเดตกัน คนเราทุกคนมีสิทธิ์จะฝันนะคะ ยกเว้น เอิ่ม ถ้าตื่นแล้วก็พักก็ผ่อนบ้างนะ อันนี้ไม่งั้นจะเรียกว่าเพ้อนะคะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เรียกว่าเราปล่อยให้ตัวเองมีความสุขบ้างในวันใกล้วันหยุดแบบนี้ มันคือวันศุกร์แล้วก็ต้องมีความสุขนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้แอดไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ